รดน้ำอย่างไรให้ผักงามครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก่อนที่อาจารย์ตอบผมงงฮะ ก็รดไปธรรมดานี่ดิ
ต้องมีวิธีสิคะเพราะว่าหน้านี้เป็นกำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วเข้าแล้วล่ะค่ะแล้วก็ฤดูร้อนอ่ะที่สำคัญเลยคือความชื้นสัมผัสในบรรยากาศอะค่ะเขาจะต่ำมีค่ะมีผลอย่างมากเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยคือความยาวของช่วงวัน
ใช่ใช่ใช่ มีผลเหรอมีผล อืม
14 ชั่วโมง
อืม
ถ้าเป็นไปได้เลยเราจะต้องเปลี่ยนเวลารดน้ำปกติรด 7-8 โมงเปลี่ยนมาเป็น
อืม
9-10 โมง
อ๋อ
แล้วก็ไปลดอีกทีนึงคือเดิมเคย 5-6 โมงเย็นเปลี่ยนใหม่ค่ะเป็น 4-5 โมงเย็น
อืม
นะคะแล้วก็เพิ่มช่วงเวลาค่ะลดน้ำช่วงกลางวันอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยผมเคยได้ยินมาว่ารดกลางวันนี่ผักมันจะสลบไม่ดีไหมเหรออาจารย์รดได้เหรอกลางวันอ่ะ
ค่ะ ลดได้ที่เขาบอกสลดคืออะไร
อ่า
1. น้ำร้อนจากอะไรแท้งน้ำสายยางตากแดด
อ๋อเวลาเราพ่นไปปุ๊บเราใช้งานเลย
ร้อนใช
เหมือน่อุ้ยผักเหมือนโดนลวก
ถูกต้องค่ะ
อ๋อทำไงครับอาจารย์
ดังนั้นเปิดน้ำที่ค้างท่อเอาไว้
เปิดไปก่อน
ใช่หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆคือรองน้ำเก็บไว้ในที่ร่มแล้วเราค่อยเอาไปรดช่วงกลางวันค่ะ
นะ โอเค
แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเลยคือควรจะต้องลดที่ดินให้มากที่สุดหรือถ้าบางคนน่ะ
ครับ
สมัยใหม่เนาะอาจจะแบบมีเทคโนโลยีแอปพลิเคชันอะไรเงี้ย
แอปพลิเคชันครับ
ถูกต้องเราก็เพิ่มเป็นทุกๆ2ชั่วโมง
กดปุ๊บหมอกพ่นฟ
ใช่
ู
ทุกๆ2ชั่วโมงเลยดูความชื้นสัมผัสในบรรยากาศเป็นหลัก
ครับ อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ดีครับอาจารย์
ประมาณก็คือถ้าความชื้นสัมผัสต่ำกว่า 50% อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเริ่มมีการสเปรย์น้ำเข้าไปแล้ว
อ๋อโอเค
ค่ะ
ขอวิธีการกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงฮะศัตรูตัวฉกาจครับ
ค่ะศัตรูที่พาพวกนี้มาเลยก็คือจะเป็นมดค่ะเราจะต้องรู้ก่อนว่ามดอ่ะมันชอบหรือไม่ชอบอะไรสังเกตได้เลยนะคะว่า
อืม
มดนะคะเขาจะมาช่วงไหน
ครับ
มาช่วงที่อากาศแล้งๆพอมันมาช่วงนี้ปุ๊บมันก็ข้ามเพลี้ยไฟไรแดงมาดังนั้น
ครับ
ถ้า มันชอบแล้งเราก็อย่าให้บริเวณพื้นที่เราอะค่ะมันแห้งมันแล้ง
อ๋ออย่าให้พื้นที่นั้นแห้ง
ถูกต้องค่ะกลางวันเพิ่มการรดน้ำไปอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะโคนต้นจะดีที่สุดเราต้องไปลดบริเวณนั้นให้มันเกิดความชื้นแล้วมดก็จะหนี
ทำไง ทำไงอาจารย์ ครับ อืม อืม ในกรณีที่แบบผักเยอะ
ค่ะ
แล้วมันระบาดหนักไม่ไหวจริงๆทำไงครับอาจารย์
ต้องใช้พวกสารชีวพันธุ์ค่ะพวกจุลินทรีย์ต่างๆโดยเฉพาะบิวเรียแล้วก็เมทาไลเซียมนะคะ
ครับ
จะช่วยกำจัดพวกเพลี้ยไฟไรแดงได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพวกนี้ค่ะจะช่วยแบบป้องกันได้ระยะยาว ถ้าใครอยากรู้สูตรน้ำหมักนะคะ ไปติดตามดูได้ในบ้านและสวนคลาสรูมนะคะ ผักนอกปลูกง่ายทำได้ทุกฤดูค่ะ EP 2 ค่ะ
ปลูกผักสลัดยังไงไม่ให้สลดครับอาจารย์โอ้โหคำคล้องจองมากนะฮะ
จริงๆอ่ะผักสลัดอ่ะบอกเลยนะว่าปลูกง่ายกว่าผักคะน้ากวางตุ้งอีก
เฮ้ยจริงเหรอผมว่ามันโอ้โหมันหลายคนก็บอกมันปลูกยากนะ
ถ้าเรารู้นิสัยแล้วเราลองปลูกแล้วอ่ะรับประกันยังไงก็ปลูกได้งามกว่า
มันทำยังไงมั่งอาจารย์
ปกติผักสลัดอะค่ะปลูกได้ทุกฤดู แต่คนจะชอบคิดว่าฤดูหนาวฤดูเดียวไม่ใช่
จริง จริง
มันก็จะย้อนกลับเข้าไปในเรื่องของการเตรียมดิน
อืม
อันดับแรกถูกไหมคะ
ครับ
แล้วกลับมาถึงเรื่องชื้นแต่ไม่แฉะ
ชื่อไม่แฉะ
หลังจากที่เราย้ายต้นกล้าลงแปลงไปแล้วนะคะ ช่วง 2 สัปดาห์แรกนะคะ บอกเลยว่าขอให้ใช้น้ำหมักชีวภาพ ที่เป็นในเรื่องของฮอร์โมนหน่อกล้วยนะคะ
อืม อืม
เพื่อเร่งรากเร่งใบหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อืม
ค่ะ แล้วก็อีก 2 สัปดาห์ก่อนที่เราจะตัดนะคะ ควรจะเปลี่ยนเป็นน้ำหมักนมหรือน้ำหมักผลไม้เพื่อจะช่วยให้โครงสร้างของผนังเซลล์ของผักสลัดนะคะแข็งแรงและกรอบนะคะ
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วก็พอเวลาเราตัดไปปุ๊บเขาก็จะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะได้นาน
อืม
เนาะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเราปลูกหน้าเนี้ย
อืม
หน้าร้อน เพิ่มการรดน้ำ
อืม อืม
อย่างที่บอกตอนช่วงที่เรา
ครับผม
รดน้ำยังไงให้ผักไม่สลด
อืม อืม
เพิ่มกลางวัน
อืม
ไปเลยนะคะ
อืม ผักที่สวยใสไร้สารนี่มันทำได้จริงเหรอครับ
ทำได้จริงสิคะ
ทำยังไงครับอาจารย์
อ้าวป้องกันก่อนเกิดลดให้ถูกระยะการเจริญเติบโตของพืช
อ่า ยังไงครับ
ป้องกันก่อนเกิดเลยก็คือตั้งแต่การปรุงดิน
อ่า
เราควรจะต้องมีการลดสมุนไพรหรือสารชีวพันธุ์ต่างๆในช่วงในการหมักดิน เพื่อป้องกัน
อ๋อ
ไข่แมลงต่างๆ แล้วก็โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นบริเวณดินนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะส่วนลดให้ถูกระยะคืออะไร ถ้าเรามีน้ำหมักไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อืม
ฮอร์โมนหน่อกล้วย น้ำหมักผลไม้ น้ำหมักปลาต่างๆ พวกนี้จะช่วยในการส่งเสริมทางด้านกิ่งก้านใบ
อืม
หลักๆเลยก็คือที่นิยมก็คือจะเป็นฮอร์โมนไข่
อ่า
นะคะ น้ำหมักผลไม้ค่ะแล้วก็น้ำหมักนม
ครับผม
ตัวน้ำหมักนมจะมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบ พอเวลาเราบริโภคเข้าไปปุ๊บก็จะรู้สึกกรอบหวาน